เพื่อนๆจะรู้สึกยังไงครับ ถ้าหากว่ามีวันหนึ่งที่แฟนหรือคนที่เรารักเนี่ยได้เดินเข้าไปที่ห้องน้ำหลังจากนั้นนะครับเขาก็หายไปเลยแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยด้วยครับ ที่ไม่ได้หายไปธรรมดาด้วยนะ แต่หายไปถึงสองปีครับ ซึ่งกว่าทางทีมกู้ภัยอะไรจะมาพบได้อีกทีเนี่ย ตัวของแฟนเรานะครับ ก็ได้ถูกหลอมรวมเป็นเนื้อเดียวกับส้วมจนกลายเป็นสัตว์ประหลาดส้วมอะไรแบบนี้แล้ว รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ เราก็จะมากับอีกหนึ่งเรื่อง dark dark ป่วงๆ ที่ฟังดูแล้วเนี่ยมันเหมือนจะเป็นเรื่องแต่งนะครับ แต่ถ้าว่าขอยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าเรื่องที่แอดจะเอามาเล่าเหล่านี้ในวันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่ถ้าหากอยากรู้กันแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราก็มาเริ่มฟังกันเลยดีกว่าครับ เชื่อได้ว่าเพื่อนๆสาย dark ที่ติดตามช่องของเราเป็นประจำนะครับ ก็คงจะคุ้นกับเรื่องราว dark ๆของการติดอยู่ในสถานที่ที่น่ากลัวเป็นเวลานานๆใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นทะเลอันโล่งกว้างท้องถนนที่ไม่มีใครเห็นหรือว่าติดอยู่เหมืองใต้ดินนะครับ ที่เมื่อหลายๆคนฟังดูแล้วเนี่ยก็คิดว่าฮึไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยมันช่างไกลตัวเหลือเกิน มันคงจะไม่เกิดกับเราอย่างแน่นอน เพราะว่าฉันวันๆก็อยู่แต่บ้านไม่ได้ออกไปไหนอยู่แล้วนี่ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคิดอย่างนั้นนะครับ แอดก็ต้องขอทลายความเชื่อของเพื่อนๆนี้ไปเลยแล้วก็บอกว่าที่บ้านของเราเองเนี่ยนะครับ มันก็น่ากลัวกว่าที่คิดนะ คือไอ้แค่ห้องธรรมดงธรรมดาอย่างส้วมนี้เนี่ยมันก็สามารถฆ่าคนได้เลยนะครับ ถ้าหากเราได้เข้าไปติดที่อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องอะไรเล่นๆนะ เพราะจริงๆแล้วการติดอยู่ในห้องน้ำแบบนี้นะครับ มันเกิดขึ้นมากบ่อยกว่าการที่เราได้ไปติดอยู่ใต้ซากแผ่นดินไหวซากตึกถล่มอะไรพวกนั้นอีกนะ ที่บางคนนะครับก็ไม่ได้ติดกันอยู่ธรรมดาด้วย แต่ติดกันขนาดที่ว่าร่างกายของเขานะครับได้หลอมรวมเป็นอันเดียวกับโถสุขภัณฑ์เลยทีเดียว ซึ่งเริ่มต้นของการทำคลิปนี้นะครับ ก็ขอเล่าหน่อยนิดนึงแล้วกัน มันก็เกิดขึ้นจากการที่แอดได้ไปเห็นข่าวข่าวหนึ่งมาผ่านๆตา แล้วก็เห็นว่ามันเป็นข่าวที่แปลกมากครับ ก็คือเป็นภาพเขียนการสั่งลาตายบนห้องน้ำนะครับ ที่ได้ถูกเขียนโดยโลชั่นป้ายบนกำแพงเซรามิกเนี่ย มีข้อความว่าติด ยี่สิบสอง สิงหา ออกไปไม่ได้ ถ้าจะต้องตายขอให้จุดๆๆจัดการมรดกให้ด้วย ตามมาด้วยการอธิบายว่าระหว่างที่เขาได้ติดอยู่ในนั้นนะครับคนที่ติดอยู่เนี่ยก็ได้กินน้ำก๊อกเลี้ยงชีพแทบทุกวัน ที่ถ้าน้ำก๊อกหมดไปเขาก็คงจะตายแน่ เพราะว่าทั้งทุบทั้งตะโกนแล้วก็ไม่มีใครได้ยินเลย เนื่องจากว่าบ้านของเขาผู้นั้นนะครับ มันปิดหนาแน่นมากครับ ก็คือมีคนคนหนึ่งไปติดอยู่ในห้องน้ำนั่นแหละ แต่ถ้าว่าโชคดีครับที่รายนี้เนี่ยเธอรอดมาได้ครับ เพราะหลังจากที่เธอได้ติดในส้วมของบ้านเธออยู่สามวันนะครับมันก็มีพี่สาวของเธอครับที่สงสัยว่าหายไปไหนฮะ แล้วก็เลยเอะใจโทรไปแจ้งตำรวจกับสน.พระโขนงครับ ให้เขาไปงัดบ้านเธอดูที่ว่างัดออกมาปุ๊บเนี่ย พวกเขาเนี่ยก็เดินไปถึงช่วงชั้นสามครับก่อนที่จะได้ยินเสียงอะไรใครก้งก้งกั้งกั้งมาหลังจากนั้นนะครับก็ไปเปิดประตูช่วยผู้หญิงดังกล่าวออกมาได้ครับและเธอก็รอดมาได้ซึ่งก็นับว่าเป็นเรื่องที่โชคดีมากนะครับที่เธอยังอุตส่าห์มีพี่สาวอะไรอยู่นี่ถ้าไม่มีญาติมิตรญาติสนิทอะไรเลยนี่คงจะติดตายในห้องน้ำไปแล้วมั้งซึ่งข่าวนี้นะครับมันก็เป็นข่าวสดๆร้อนๆที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนสิงหาที่ผ่านมานี่นะแต่ทว่าด้วยความที่สมองดักๆของแอดนะมันก็เกิดคิดขึ้นมาว่าเอ๊ะแล้วงี้มันจะมีจริงไหมเนี่ยกับคนที่ติดแล้วตายอยู่ในห้องสุขาเนี่ย แอดก็เลยได้เริ่มใช้เวลาอย่างไร้ค่าครับคือไป search หาข่าวว่ามันมีคนติดห้องน้ำมาอยู่หรือเปล่าแล้วมันก็มีเพียบเลยนะครับ ที่เมื่อทำไปทำมาเนี่ยก็พบกับเรื่องตกใจมากครับว่าเขามีบันทึกสถิติด้วยว่าปีปีหนึ่งเนี่ยมันมีคนติดในส้วมเท่าไหร่อย่างเช่นว่าที่อังกฤษนะครับเขาเคยบันทึกจากปี สองพันสิบหก ถึงปี สองพันสิบเก้า อ่ะว่าในช่วงเวลาแค่สามปีนั้นนะครับมันมีสายด่วนสายขอความช่วยเหลือไปช่วยคนติดส้วมราวกว่าพันกว่าคนเลยทีเดียวครับ หรือก็จะมีบางรายที่เขารอดชีวิตและออกมาบอกได้นะครับอย่างเช่นในปี สองพันสิบสาม เนี่ยมันก็จะมีผู้ช่วยอาวุโสที่กรุงวอชิงตันคนหนึ่งฮะแกได้ไปติดอยู่ในส้วมของออฟฟิศนานกว่าแปดชั่วโมงครับที่มาตะโกนแหกโปงแหกปากอะไรเนี่ยก็ไม่มีใครช่วยแต่โชคดีที่ว่าผู้ช่วยคนนี้แกได้ไปเจอเหล็กแป๊บอันหนึ่งในห้องน้ำนะครับแกก็เอาเหล็กแป๊บเนี่ยมากระทุ้งกระทุ้งกระทุ้งกำแพงข้างๆประตูจนมันแตกโป๊ะเสร็จแล้วก็ยื่นมือออกมาจากทางรูนั้นนะครับแล้วก็เอามือเนี่ยไปบิดลูกบิดจากด้านนอกได้หรือจะเป็นในปี สองพันสิบ นะครับที่มีหญิงแก่คนหนึ่งซึ่งเธอเนี่ยได้เกษียณแล้วที่ฝรั่งเศสนะครับติดอยู่ที่ห้องส้วมของบ้านเธอเป็นเวลากว่า ยี่สิบ วันครับที่ความโชคร้ายของเธอก็คือหญิงผู้นี้นะครับเป็นหญิงที่อายุเยอะแล้วก็ไม่มีแรงที่จะกระทุ้งกำแพงเหมือนกับ The Hulk รายที่แล้วนะครับเธอก็เลยตะโกนไปจนแทบเสียงจะแหบแต่ก็ไม่มีใครช่วยครับ ซึ่งระหว่างที่เธอได้ติดอยู่ในนั้น ยี่สิบ วันนะครับเธอเนี่ยก็จำเป็นจะต้องกินน้ำจากก๊อกน้ำส้วมประทังชีวิตนะครับแล้วก็ใช้เวลาที่เหลือเนี่ยในการเคาะท่อประปาที่มันจะเป็นท่อแบบว่าไม่ได้ฝังอยู่ในกำแพงนะกงกงกงไปเผื่อที่ว่าจะมีใครสักคนในตัวตึกเนี่ยมาได้ยินเธอครับซึ่งก็เหลือเชื่อครับว่านานๆเข้าผ่านไป ยี่สิบ วันเนี่ยมันก็เกิดเพื่อนบ้านนึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะฉันไม่เห็นคุณป้าคนนี้มานานมากเลยเธอหายไปไหนนะคุณเพื่อนบ้านนะครับก็เลยเอาเรื่องนี้เนี่ยไปแจ้งกับโปลิสแล้วก็ได้มาตามจนถึงอพาร์ตเมนต์เธอจนกระทั่งไปเจอตัวเธอเนี่ยแหละครับหรือยังอีกรายหนึ่งที่ประเทศนอร์เวย์นะครับที่เขาจะไปติดส้วมนอกบ้านซึ่งไอ้ส้วมนี้เนี่ยมันจะเป็นอารมณ์แบบไปสร้างเป็นเพิงเล็กๆนอกบ้านเป็นแบบตัวห้องส้วมแยกไปเลยนอกบ้านแล้วก็ขุดหลุมนะครับ ที่ท่าทางตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอเขาเนี่ยก็คือเจอแบบเอาหัวทิ่มลงไปในรูส้วมเลยนะครับสาเหตุเกิดขึ้นมาจากว่าชายคนนี้นะครับเขาได้เอามือถือเนี่ยไปเล่นในส้วมฮะเสร็จแล้วก็ทำมือถือบลบตกลงไปไงแล้วด้วยความที่ส้วมมันไม่ใช่ส้วมธรรมดาเป็นส้วมแบบหลุมขุดยี่ก็เอามุดหัวลงไปนะครับแล้วก็มุดจะไปหยิบมือถือนั่นแหละสรุปแล้วติดคาส้วมอยู่ตรงนั้นครับที่ก็โชคดีมากนะครับว่ามันมีพนักงานมาช่วยเหลือเขาเอาไว้ได้แต่ว่าไอ้มือถือที่ร่วงลงไปเนี่ยเขาก็กลับไม่ได้คืนมาแล้วครับคือลงไปหมักในถังส้วมฟรีว่างั้นเถอะ แต่ถ้าว่าไอตัวอย่างที่แอดได้ยกมาทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็ต้องขอบอกว่ามันยังไม่สามารถเปรียบเทียบได้กับเรื่องที่แอดจะเล่าหลังจากนี้เลยครับเพราะว่ามันจะเป็นเพียงแค่การติดส้วมระยะสั้นๆเท่านั้นนะถึงแม้ว่าไอ้บางเรื่องนี่มันจะติดราวไปยี่สิบวันก็ตามแต่นั้นมันก็ยังสั้นอยู่นะครับคือเพื่อนๆเคยได้ยินถึงหญิงที่เขาเข้าไปติดอยู่ในห้องน้ำราวสองปีไหมครับแต่เธอก็รอดมาได้ครับ คือย้อนกลับไปในปี สองพันแปด นะครับมันก็ได้มีโทรศัพท์ไปหาหน่วยกู้ภัยฉุกเฉินนะครับแล้วก็บอกว่าช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับแฟนของผมติดอยู่ในส้วมเออติดเท่าไหร่แล้วเหรอคะติดมาสองปีแล้วครับฮะติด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 มาสองปีนะคะแล้วแล้วคนที่ติดอยู่ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าคะอ๋อมีชีวิตอยู่ครับเพียงแค่เออมันเป็นเรื่องอะไรที่ผมอธิบายไม่ได้เลยเลยครับเอาเป็นว่าถ้าผมพูดไปเนี่ยคุณต้องหาว่าผมโม้แน่เลยขอให้คุณส่งทีมช่วยเหลือมายังบ้านผมก่อนแล้วกันแล้วคุณจะเข้าใจเองอ๋อค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวเราจะส่งทีมช่วยเหลือไปเดี๋ยวนี้แหละค่ะนั่นแหละครับเมื่อพนักงานช่วยกู้ภัยมาถึงที่บ้านนะครับก็เจอกับชายเจ้าของสายนี้ครับที่ก็ชี้ไปที่ประตูห้องน้ำแล้วก็บอกให้พนักงานกู้ภัยเนี่ยก็ไปช่วยหน่อยซึ่งเมื่อพนักงานกู้ภัยเริ่มเดินไปถึงประตูห้องน้ำเท่านั้นนะครับ กลิ่นเหม็นระอุราวกับดากเน่านี่ก็เป็นโชยออกมาข้างนอกเลยครับที่เมื่อเปิดประตูไปเท่านั้นแหละพนักงานนะครับก็เห็นร่างของหญิงสาวผู้หนึ่งครับนั่งอยู่กับส้วมในสภาพที่แบบถกกางเกงออกแบบกางเกงกองอยู่ตรงพื้นนั่นน่ะแต่ว่าเธอนะครับไม่สามารถลุกออกมาจากส้วมได้ครับเพราะว่าเนื้อตรงบั้นรองดากเธอเนี่ยมันได้หลอมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับส้วมแล้วครับคือกลายเป็นร่างสัตว์ประหลาดราวกับบอส เอ็ม วี พี ในเกมอะไรปานนั้นเลยซึ่งทางเดียวที่จะช่วยเธอมาได้นะครับก็เห็นแค่ว่าจะต้องมีการผ่าตัดเอาไอ้ที่นั่งรองส้วมเนี่ยออกจากดากเธอเท่านั้นฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เลยได้ใช้เครื่องมือทั้งหลายแหล่งงัดเอาไอ้ตรงน็อตของของเครื่องรองดากอะออกมาทั้งอันเลยครับแล้วก็ส่งเธอไปพร้อมกับเครื่องรองดากนั้นไปยังโรงพยาบาลให้เธอได้ทำการผ่าตัดนะครับและในขณะเดียวกันที่ทางทีมช่วยเหลือกู้ภัยได้ช่วยเธออยู่นะครับโปลิสก็ได้หันไปถามแฟนหนุ่มเธอที่มาขอความช่วยเหลือว่าเอิมนี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้น ทำไมสาวคนนี้ถึงได้ไปติดอยู่บนส้วมนานถึงสองปีซึ่งคุณแฟนหนุ่มนะครับก็ตอบว่าเออคือคือเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่สองปีที่แล้วครับผมก็ไม่เข้าใจหรอกนะว่าทำไมที่อยู่วันหนึ่งเนี่ยแฟนสาวของผมก็ไปเข้าห้องน้ำเข้าครับหลังจากนั้นเธอก็แบบที่รักขาเข้ามาในห้องน้ำหน่อยสิคะซึ่งเมื่อผมได้ยินแบบนี้ผมก็คิดว่าเอาแล้วไงงานนี้ได้มีเรื่องนวดนวดบดบดกันในห้องน้ำแน่เลยมาแล้วเจ้าแฟนจ๋าก็เข้าไปเตรียมกับจะกินตับอะไรเรียบร้อยนะครับแต่ว่ามาถึงปุ๊บแฟนสาวก็บอกว่าเอากับข้าวมาให้เขากินหน่อยสิตัวผมก็เลยแบบอึ้งไปสักพักเออเออกับกับข้าวเนี่ยนะทำไมเธอจะกินข้าวในห้องน้ำก็ฉันหิวอะแล้วแล้วทำไมไม่ออกไปข้างนอกห้องน้ำฉันไม่ออกเอ้าไม่ออกไม่กินดีๆแล้วจะกินพร้อมส้วมก็ฉันจะกินพร้อมส้วมนี่แหละและหลังจากนั้นนะครับเธอก็อยู่ในส้วมตลอดเวลาเลยครับไม่ว่าจะคุยเล่นสนทนากินข้าวจะนั่งครี่จะอาบน้ำนะครับเธอก็อยู่ในส้วมตลอดเออแต่ไอ้จริงๆนั่งครี่มันก็ต้องอยู่บนส้วมอยู่เลยจะให้ไปนั่งที่ไหนแต่ก็นั่นแหละครับตลอดเวลาสองปีที่ผ่านมานะครับเธอก็ใช้เวลาทำกิจกรรมชีวิตเธอนะครับอยู่แต่ในส้วมครับโดยมีผู้แฟนหนุ่มเนี่ยคอยเอาน้ำเอาปลาเอาเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรเข้าไปให้เธอเปลี่ยนเธอกินครับ ซึ่งในข่าวเนี่ยเขาก็ได้ระบุว่าแฟนหนุ่มนะครับก็ได้ปฏิบัติกับแฟนสาวทุกอย่างเหมือนกับที่แฟนควรพึงกระทำในห้องน้ำนั่นเลยเหมือนที่แฟนควรกระทำทำอะไรกันในห้องน้ำแต่เอาเป็นว่าแฟนหนุ่มนะครับก็ยังได้เสริมกับเจ้าหน้าที่โปลิสอีกว่ามันไม่ใช่ว่าเขาเนี่ยอยากจะให้แฟนสาวของเขาไปอยู่ในห้องน้ำตลอดไปหรอกนะทว่ามันก็มีหลายๆครั้งเลยที่เขาได้แบบว่าขอร้องให้นางออกมาจากห้องส้วมทุกวันแล้วประมาณว่าแบบที่รักจ๋าไม่เบื่อส้วมเหรอจ๊ะไม่มาสูดอากาศภายนอกอะไรแบบนี้เหรอซึ่งเขาก็มักจะได้คำตอบจากแฟนสาวเขาว่าไว้พรุ่งนี้ก่อนทุกทีเลยนะครับซึ่งเมื่อพรุ่งนี้มาถึงแฟนหนุ่มไปขอให้เธอใหม่เนี่ยเธอก็จะบอกว่านี่มันไม่ใช่พรุ่งนี้แล้วแต่มันเป็นวันนี้ฉันก็เลยจะไม่ขอออกขอไปพรุ่งนี้ต่อละกันคือเธอก็ผลัดวันประกันพรุ่งอยู่เรื่อยๆนะครับจนในที่สุดเนี่ยแฟนหนุ่มเขาทนไม่ไหวครับต้องโทรเรียกให้โปลิสเนี่ยมาช่วยเธอเนี่ยแหละครับ ว่าแต่แล้วอะไรกันล่ะคือสาเหตุที่ทำให้เธอต้องเข้าไปติดอยู่ในส้วมนี้นานจนดากเธอนะครับได้กลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับส้วมนี้เนี่ยที่เรื่องนี้นะครับมันก็อาจจะมาจากวัยเด็กของเธอก็ได้นะครับกล่าวก็คือผู้หญิงคนนี้นะครับเธอเริ่มมีนิสัยอาการเก็บตัวเองตั้งแต่แม่ของเธอได้ตายไปแล้วเธอต้องอยู่กับพ่อคนเดียวนะครับเพราะว่าพ่อของเธอเนี่ยเป็นคนที่โหดร้ายมากที่ชอบต้องดุด่าว่าทำร้ายเธอครับ ที่ว่างๆถ้าหากพ่ออารมณ์ขึ้นแบบขีดสุดหน่อยเนี่ยก็จะจับเธอไปขังในห้องมืดเสมอมาจนทำให้เธอนะครับคงเหมือนกับจะชินมั้งในการอยู่ห้องมืดๆอะไรแบบเนี้ยแล้วมันก็กลายเป็นสถานที่ที่เธอรู้สึกว่าปลอดภัยในเวลาต่อมาเลยนะครับเธอก็เลยได้หมกตัวอยู่แต่ในส้วมอะไรแบบนี้เนี่ยแหละ ซึ่งเมื่อแฟนหนุ่มเล่าจบนะครับโปลิสก็เลยงงแล้วก็ถามเธอว่าเอ้าแล้วอย่างนี้ทำไมคุณไม่ช่วยเธอออกมาตั้งแต่แรกล่ะเพราะตอนนี้เธอก็มาอยู่ที่บ้านของคุณแล้วไม่ใช่เหรอพ่อของเธอก็มาอยู่เธอก็คงไม่ได้จะกลัวพ่ออะไรหรอกแล้วคุณก็มีสิทธิ์ที่จะไปดึงตัวเธอออกมาทำไมคุณไม่ทำอย่างนั้นล่ะทนไปได้ยังไงเนี่ยแฟนสาวตัวเองอยู่ที่บ้านมาตั้งสองปีคุณแฟนนะครับก็เลยตอบแบบง่ายๆเลยก็คือก็เข้าใจนะครับว่าคุณตำรวจว่ามันต้องช่วยออกมาแต่ว่าผมอยู่ไปแบบนี้ก็ชินแล้วล่ะคุณตำรวจก็แบบฮะชินแล้วเนี่ยนะทั้งที่มีแฟนติดอยู่ในส้วมที่บ้านนะซึ่งเล่ามาถึงตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆก็คงจะสงสัยใช่ไหมครับว่าโอเคละติดส้วมมันก็พอมีเหตุผลอะไรได้แล้วอย่างนี้ดากเธอเนี่ยมันเข้าไปหลอมละลายกลายเป็นอันหนึ่งเนื้อเดียวกับส้วมได้ยังไงอันนี้แอดก็ต้องขอให้เรามาฟังอีกเรื่องหนึ่งก่อนนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่มีแค่ผู้หญิงคนนี้คนเดียวเท่านั้นที่เธอได้ติดส้วมนานถึงสองปีครับแต่อีกรายนึงเนี่ยก็สองปีเช่นกันครับนั่นก็คือที่ประเทศใกล้ๆบ้านเรานี่เองสิงคโปร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับตอนนั้นเนี่ยมันก็ได้มีคนโทรไปแจ้งโปลิสอีกแล้วครับเหมือนกันเดะเลยเรียกให้กู้ภัยนะครับมาช่วยเอาเมียของเขาเนี่ยออกจากส้วมหน่อยเพราะว่าคุณผัวได้ใช้ความพยายามอย่างทุกอย่างแล้วนะครับแต่เมียก็ไม่ยอมออกมาครับซึ่งเจ้าหน้าที่ในโทรศัพท์ก็เลยถามไปว่าทำไมอ่ะคุณผัวก็เลยตอบไปว่ามันคงจะเกิดจากเรื่องเมื่อสองปีที่แล้วมั้งที่ช่วงนั้นเนี่ยภรรยาของเขานะครับได้รับความกดดันจากทางบ้านนะฮะเรื่องเงินแบบจะมาขอตรงขอตังอะไรแบบนี้เนี่ยจนทำให้ตอนที่ภรรยาของเขากลับมาถึงบ้านนะครับก็หน้าตาแบบบูดบึ้งบี้เลยพุ่งตรงเข้าห้องส้วมอย่างเดียวซึ่งสามีถามว่าเธอเป็นอะไรเหรอภรรยาก็หันหน้ากลับมาแล้วก็ตอบว่าปวดครี่นั่นแหละครับพอหลังจากเธอพูดเสร็จนะครับเธอก็บึ้งตึงเอาหน้าบูดที่คล้ายตูดเลยเนี่ยเข้าไปในห้องน้ำปิดประตูนั้นนานกว่าหนึ่งชั่วโมงครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยคุณผัวก็คิดว่าเออมันอาจจะเป็นที่ว่าภรรยาหงุดหงิดอยากจะเข้าไปอื้อๆอะไรนานหน่อยแบบว่าท้องผูกอะไรประมาณนี้แต่ถ้าว่าไม่ใช่ครับครั้งต่อๆมาที่ภรรยาของเขาได้เริ่มเข้าไปในห้องน้ำเนี่ยมันก็เริ่มเป็นระยะเวลาที่นานขึ้นจากหนึ่งชั่วโมงก็กลายเป็นหนึ่งวันหนึ่งวันก็กลายเป็นห้าวันห้าวันกลายเป็นสองสัปดาห์จนสุดท้ายเนี่ยเธอก็ไม่ออกมาเลยเป็นเวลาถึงปัจจุบันนี่สองปีแล้วครับ ที่แบบเธอนะครับได้สาบานตนว่าไม่อยากจะพบกับคนโลกภายนอกอีกเลยแม้กระทั่งลูกของตัวเธอเองนะครับก็จะมีแต่ผัวเธอเนี่ยแหละครับที่คอยหาอาหงอาหารเข้าไปให้เธอกินซึ่งว่ากันว่าตลอดเวลาสองปีที่เธอได้ติดอยู่ในนั้นนะครับแม่นางผู้นี้เนี่ยก็ได้อาบน้ำเพียงแค่สิบแปดครั้งเท่านั้นเองครับโอ้ my god สิบแปดครั้งในรอบสองปีนี่ ไม่อยากจะจินตนาการถึงกลิ่นที่มันจะออกมาเลยโดยเธอได้บอกนะครับว่าเธอเนี่ยเป็นโรคกลัวครับกลัวว่าถ้าหากออกมาสู่โลกภายนอกแล้วเนี่ยเธอจะโดนคนมาสาดน้ำเย็นๆใส่แล้วก็ถูกปาใส่ด้วยหินก้อนใหญ่ๆที่สามีเธอก็ถามว่าเอาแล้วคนคนนั้นเป็นใครแล้วเธอก็ตอบว่าไม่รู้นะครับแต่ว่ามันต้องมีแน่เลยก็เลยทำให้เธอเนี่ยหมักตัวแต่ในห้องน้ำนี่ไม่ยอมออกไปไหนครับซึ่งเมื่อพนักงานช่วยเหลือได้ฟังเรื่องนี้จบปุ๊บเนี่ยก็ส่งคุณไปช่วยคุณผัวถึงที่บ้านเพื่อจะไปลากตัวภรรยาของเขาออกมาเลยนะครับแต่พอเปิดห้องน้ำไปเท่านั้นแหละหญิงคนนั้นนะครับได้เห็นก็กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดบอกอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา ราวกับว่าเธอเห็นผีอะไรแบบนี้นะครับจนทำให้พนักงานนะครับต้องคิดวิธีที่ทำให้หญิงคนนี้เนี่ยเย็นลงก่อนเลยเขาก็เลยได้หันไปบอกผู้ช่วยครับครับว่าจัดแจงใช้ไอ้นั่นเลยครับซึ่งลูกน้องก็บอกไอ้นั่นอะไรเหรอเจ้านายก็น้ำดื่มสมุนไพรอเจ้าของดอยคำยังไงล่ะไปแกะกล่องมาแล้วเอาใส่แก้วมาให้แม่นางคนนี้ดื่มเดี๋ยวนี้ความหอมหวานและละมุนของมันเนี่ยจะได้ทำให้เธอได้ผ่อนคลายจิตยังไงซึ่งไอ้ลูกน้องก็รีบไปแกะกล่องใส่แก้วมาเลยครับที่อาซ้อคนนั้นที่ได้นั่งซ่วมอยู่ได้ดื่มปุ๊บนะครับชีก็แบบอุ๊ยมันหอมหวานแล้วก็ละมุนดีมากเลยค่ะนี่เธอไปเอามาจากไหนเลยเนี่ยเฮ้ยอยากได้ละสิถ้าอยากได้แล้วก็สามารถเข้าไปกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยหรือไม่ก็ซื้อตามร้านสะดวกซื้อทุกสาขาเลยนะแล้วตอนนี้น่ะใจเย็นลงชื่นใจแล้วใช่ไหมจ๊ะจะมากับเราได้ยังล่ะซึ่งไอ้ผู้หญิงคนนั้นนะครับก็แบบอยากจะลุกออกมานะครับแต่เธอก็ทำไม่ได้แล้วเพราะว่าไอ้ตอนที่เธอได้เข้าไปติดอยู่ในห้องน้ำนี้เนี่ยเธอก็ติดอยู่ในนั้นนานมากครับไม่ได้ออกกำลังออกกำลังกายกล้ามเนื้อนี่เหี่ยวฟีบกันเลยจนทำให้ร่างกายของเธอนะครับผอมก็ลองกระแลงราวกับกระดูกเดินได้และน้ำหนักของเธอนะครับก็ลดไปกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ย ที่หลังจากช่วยมาได้นะครับหญิงผู้นี้เนี่ยก็ได้ถูกนำเอาตัวมารักษาอาการทางจิตครับซึ่งว่ากันว่าหลังจากที่เธอเธอในข่าวทั้งสองได้ถูกรักษาแล้วนะครับพวกเธอเนี่ยก็สามารถกลับออกมาข้างนอกได้ปกติครับแต่ทว่าก็ไม่สามารถเดินได้แล้วเพราะว่าเธอเนี่ยไม่ได้ใช้แรงขามานานจนกระทั่งขาแบบลีบฟีบต้องใช้รถเข็นในการช่วยเดินตลอดเวลานะครับ แต่ทีนี้เรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่าอะไรกันล่ะกับการนั่งส้วมแค่สองปีเนี่ยนะมันจะสามารถทำให้ดากของเราไปดูติดกับส้วมได้เลยเหรอร่างกายของเรามันเกิดอะไรขึ้นแบบกลายพันธุ์ไปรวมร่างกับโถสุขภัณฑ์แบบนี้ก็ต้องบอกว่ามันทำได้จริงๆนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดจากอาการที่เราน่าจะรู้จักกันที่เรียกว่าแผลกดทับนะครับคือถ้าใครเคยดูแลคนป่วยหรือว่าคนชราที่แบบต้องนอนติดเตียงนานๆเนี่ยอาการโรคนี้นะครับมันจะเป็นอาการที่น่าเป็นห่วงมากเลยเพราะว่า เวลาที่เรานอนอยู่บนเตียงนานๆโดยไม่ขยับตัวนะครับแม้ว่าจะเป็นเตียงนุ่มๆก็ตามนะร่างกายแล้วนะครับมันก็จะกดทับเนื้อเยื่อตรงส่วนนั้นนะทำให้เลือดนะครับมันไม่ได้ไปเลี้ยงเนื้อเยื่อไงเสร็จแล้วเนื้อมันก็จะค่อยๆตายลงไปสักพักแล้วตายเสร็จไม่มีเลือดมาเลี้ยงไม่มีอะไรมารักษาเลยก็เป็นยังไงก็เน่าเฟะอยู่ตรงนั้นแหละครับ ที่ในกรณีของแม่สาวคนแรกนะครับเนื้อของเธอก็ได้นั่งอยู่บนโถส้วมนานจนกระทั่งไปเน่าเฟะติดกับฝาส้วมที่ก็แบบหลอมติดแน่นกันซะจนงัดไม่ออกเลยนะครับซึ่งความวายป่วงยกกำลังสองในเวลาต่อมาก็คือไอ้แผลกดทับนี้นะครับนอกจากที่มันจะทำให้ดากของเธอเนี่ยมันลุกขึ้นไม่ได้เลยใช่ไหมมันก็ไปติดเชื้อโรคเชื้อโรคอะฮะเพราะว่านั่งในส้วมมาไงที่ก็ทำให้เชื้อโรคนะครับไปทำลายพวกเส้นประสงประสาทตามขาเธอ จนทำให้ถึงแม้ว่าจะสามารถผ่าตัดไอ้ที่รองนั่งส้วมออกจากดากของเธอได้แล้วนะครับขาของเธอเนี่ยก็ไม่สามารถกลับมาใช้งานได้ปกติเลยนี่ใครจะไปคิดครับนี่แค่การนั่งส้วมอย่างเดียวมันจะก่อให้เกิดเรื่องป่วงๆแบบนี้ได้เท่านั้นยังไม่พอนะครับคือหลังจากที่เธอได้ถูกช่วยออกมาได้เนี่ยแฟนของคุณเธอนะครับก็ต้องถูกนำตัวไปขึ้นศาลเลยแล้วก็ได้โดนลงโทษด้วยข้อหาทารุณกรรมผู้ที่อายุบรรลุนิติภาวะแล้วนะครับเป็นการกักขังหน่วงเหนี่ยวอะไรแบบนี้เนี่ยถึงแม้ว่าแฟนเขาจะบอกว่าเขาพยายามเรียกให้แฟนสาวออกมาจากห้องน้ำแล้วแต่เธอก็ไม่ออกก็เถอะแฟนหนุ่มนะครับก็เลยได้รับโทษไปเป็นการควบคุมความประพฤติอยู่ถึงหกเดือนเลยครับซึ่งอันนี้แอดก็ไม่แน่ใจนะว่าทำไมแฟนหนุ่มเขาผิดอะไรเลย แต่เรื่องมันยังไม่จบเท่านี้ครับเพราะสงสัยกันไหมว่าอะไรเอ่ยที่ทำให้ผู้ใหญ่ที่โตๆสองคนจนหมาเลียดากไม่ถึงแล้วเนี่ยทำอะไรแปลกๆโดยการเอาตัวเองนะครับไปล็อกติดอยู่กับส้วมฮะก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้นะครับมันอาจจะมาจากโรคแปลกๆทางจิตอันหนึ่งที่จะมีชื่อเรียกว่า agoraphobia นะครับซึ่งคำว่า agora เนี่ยนะครับมันจะมาจากภาษากรีกที่แปลว่าตลาดส่วนคำว่า phobia เนี่ยก็เป็นภาษากรีกเหมือนกันที่แปลว่าอาการกลัวครับดังนั้นพอเอาสองคำนี้มารวมๆกันเนี่ยชื่อของโรคนะครับก็จะหมายถึงการกลัวตลาดการกลัวแบบว่าชุมชนที่คนเยอะๆนั่นเองซึ่งคนที่มีอาการหวาดวิตกนี่นะครับเขาก็มักจะมีความรู้สึกไม่มั่นใจอย่างหลอนๆนะเวลาจะต้องไปอยู่ในที่ที่มีคนเยอะนะครับแล้วก็จะพยายามหลบไปหาตัวในที่ปลอดภัยเงียบๆซุ่มเดี่ยวอยู่คนเดียวเลย ซึ่งบางทีก็อาจจะแบบอยู่บ้านคนเดียวหรือที่หนักหน่อยก็ไปอยู่ในห้องคนเดียวเลยนะครับเก็บขังตัวนั้นแต่อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันจะแตกต่างกับพวกคนที่ชอบอยู่ห้องคนเดียวเงียบๆเพราะว่าอันนั้นเนี่ยมันเป็นนิสัยที่เราอยากจะอยู่อะไรเงียบๆใช่ไหมแต่คนที่มีอาการความกลัวแบบนี้นะครับเขาจะรู้สึกมีความกลัวว่าถ้าเขาออกไปข้างนอกเนี่ยเขาอาจจะตายได้ครับเพราะว่ามันจะมีอะไรบางอย่างมาทำร้ายเขาโดยหลักๆของคนที่เป็นอาการ agoraphobia นี่นะครับส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นกับคนที่เขาเคยมีปัญหาอะไรทางจิตใจนะครับอย่างเช่นเคยโดนรถชนมาในพื้นที่โล่งแจ้งหรือว่าเคยโดนรุมศาลเตี้ยกลางตลาดเขาก็เลยรู้สึกว่าไอ้สถานที่กว้างๆแบบนั้นเนี่ยมันไม่ปลอดภัยครับ แล้วก็เข้าไปเริ่มทำการหลบที่อาจจะเป็นจากสิ่งเล็กๆก่อนอย่างเช่นเข้าไปหลบในบ้านบ้างบางเวลาหรือบางทีก็จะหนักจนกระทั่งเข้าไปหลบอยู่ในห้องห้องหนึ่งแล้วก็ไม่ออกมาเลยนะครับและถ้าเราลองหันไปดูประวัติชีวิตของหญิงสองรายที่เขาได้เข้าไปติดอยู่ในส้วมนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าพวกเธอเธอนี้เนี่ยก็น่าจะมีอาการโรคแบบนี้เนี่ยแหละเพราะว่ารายแรกนะครับก็โดนพ่อทำร้ายตบตีตั้งแต่เด็กไงน้ำซ้ำยังมาโดนแม่ตายไปอีกแล้วพ่อเนี่ยก็ชอบขังเธอในห้องครับส่วนอีกรายนึงเนี่ยก็จะมีปัญหาในการที่โดนญาติๆนะครับมาขูดรีดขูดเงินเอาประจำเลยดังนั้นเธอก็เลยเข้าไปหลบในห้องน้ำซะเลยแล้วหลบไปหลบมาก็รู้สึกว่าไอ้สถานที่เหล่านั้นเนี่ยมันเป็นที่ปลอดภัยของพวกเธอครับไปไปมามาเธอก็เลยแบบใช้ชีวิตอยู่ในนั้นนั่นเลยที่ก็โชคดีนะครับที่ว่าแต่ละคนก็มีทั้งคุณแฟนแล้วก็คุณผัวเนี่ยคอยเอาอาหารมาให้ไม่งั้นก็ไม่รู้จะกินอะไรละ ซึ่งการรักษาอาการความกลัวแบบนี้นะครับคุณหมอจิตแพทย์เนี่ยก็บอกว่ามันจะต้องใช้การบำบัดทางจิตกับการเอายาอะไรอยู่แต่ทางที่ดีนะแอดว่าเราอย่าเอาดากตัวเองเนี่ยไปฟิวชั่นกับส้วมอะไรแบบนี้เลยดีกว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆเวลาใช้ห้องน้ำนานๆเนี่ยก็ลองเช็คดูหน่อยว่ากลอนประตูมันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าเพราะว่ามีหลายๆครั้งที่คนเข้าไปติดส้วมนะครับมันก็เกิดจากอะไรง่ายๆอย่างเช่นว่ากลอนประตูเนี่ยมันไม่ทำงานครับคือตัวล็อกมันขัดมันขึ้นสนิมอะไรแล้วเขาก็ออกไม่ได้ติดอยู่เป็นวันๆเนี่ยนะดังนั้นเองนะครับด้วยความหวังดีก็จงเช็คประตูห้องน้ำอยู่บ่อยๆก็แล้วกันสำหรับใครที่มี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับและแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อบ๊ายบาย